ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สะอาดและก็ปลอดภัยแน่นอน เอ่อดูดไขมันนะคะ ประมาณสักสามสัปดาห์นะคะ ดีค่ะ หมายถึงว่าทำแล้วรู้สึกเอ่อเราเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งอะตัวเบาขึ้น การใช้ชีวิตสบายขึ้น การใส่เสื้อผ้าสบายขึ้น เออรู้สึกประทับใจนะคะ สถานที่สถานที่แบบว่าโอ้ดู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 น่าเชื่อถือแล้วก็ดูดีค่ะ ดูดี บริการดีทุกอย่างดีหมดเลยพนักงานน่ารักทุกคนเลย ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยค่ะ คุณหมอหญิงค่ะที่ดูแลอยู่นะคะ น่ารักมากค่ะกันเป็นกันเอง แล้วก็ทำให้เราไม่เครียดในเวลาที่ทำกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะชวนคุยตลอด คือความกลัวไม่มีเลยค่ะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลย สบายค่ะ สบาย ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เชิญชวนให้เข้ามาค่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ ตัดความกลัวไปได้เลยค่ะ ถ้ามั่นใจเดินเข้ามาเลย เพราะว่าจริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานด้วย ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย แล้วก็การดูแลกลับไปคือ มันไม่ได้มีอะไรเจ็บปวดอะคือแบบขับรถกลับบ้านได้เลย สบายๆ แนะนำนะคะ แนะนำให้เข้ามาที่คลินิกคุณหมอลูกหนู เอาไปสองนิ้วเลยค่ะ